สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำ bánhxèo อีกแล้วนะจ๊ะ พอดีแป้งมันเหลืออยู่แค่นี้ เกือบเต็มห่อ แล้วก็ขมิ้น แล้วก็มะพร้าวนะคะ แล้วก็ไข่ แล้วก็นมนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวถ่ายไว้ เทแป้งหมดห่อเลยนะ เดี๋ยวบอก เอ้ย นี่ทำกินบ่อยแท้ คือชอบกินอ่ะ มันอร่อย เทหมดห่อเลยวันนี้ ทำแป้งประมาณนี้นะคะ ไข่หนึ่งใบ แล้วก็มะพร้าวนะคะ มันมีหลายสูตรหลายแนวอ่ะ แล้วแต่เราจะทำ ใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็ขมิ้น ใส่นิดนึง นมนะคะ ค่อยๆตีแป้งลงไปนะคะ ผสมให้มันเข้ากัน แรกๆอย่าทำแรงนะ เดี๋ยวฝุ่นแป้งเข้าหน้าเข้าตาเข้าจมูก ตะกี้เราว่าจะทำหมดห่อเนี่ย ไว้ทำวันหลัง ต้องดูตามไส้ด้วยนะคะว่าไส้มันเยอะไหม ถ้าเยอะเราก็เพิ่มแป้ง เดี๋ยวเรารอไปซื้อไส้ แต่ว่าเราทำแป้งไว้ก่อน เหมือนน้อยอ่ะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ แรกๆเราหัดทำมันก็เงอะเงอะงะงะไป เดี๋ยวพอเราชินใช่ไหมคะ เราจะรู้หลักเอง มากรองนะคะ สูตรนี้เราไม่ใส่ผงฟูนะคะ บางสูตรเราใส่ผงฟู แล้วก็บางสูตรเราใส่คนอร์ในแป้งด้วยก็มี เสร็จแล้วนะคะตัวแป้ง จะได้ประมาณ เดี๋ยวรอตัวไส้ มาเริ่มทำไส้ bánhxèo นะคะ ลวกถั่วงอกก่อน วันนี้เราทำนิดหน่อย ลวกแค่พอฆ่าเชื้อนะคะ เนี่ย แบบกรอบๆนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกะหล่ำนะคะ ล้างนะคะ ล้างถั่วงอกอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำ ล้างน้ำเย็น อกไก่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาปั่นนะคะ เนี่ยใช้ซีกเดียวพอ ปั่นไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่พอแบบมีเนื้อเป็นตอนหน่อย ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ถ้าชอบหอมใหญ่ก็ใส่ได้นะ มันมีหลายสูตรหลายแนวหลายแบบ เจียวกระเทียมแค่พอมีกลิ่นหอมนะคะ ถ้ากลิ่นแรงแบบไหม้เงี้ยสามีไม่กิน แล้วก็ใส่ไก่ตามลงไป ผัดจนนุ่มนะคะ สามารถเติมน้ำนิดหน่อยได้นะคะ ผัดจนไส้แห้งเลยจ้า ปรุงรสด้วยคนอร์ พริกไทย เกลือนะคะ ใส่มะพร้าวแห้งลงไปนะคะ ตอนนี้คือผัดแล้วมันจะหอมมาก ถ้าไม่มีน้ำจิ้มนะคะ ใช้ซอสพริกหรือว่าซอสน้ำจิ้มไก่ได้นะ วันนี้มีถั่วลิสงจ้า ปกติมีอัลมอนด์แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ต้องยกครกตำนะคะ เดี๋ยวฝรั่งหนวกหู ซอยพริกนะคะ แค่ล้างผ่านน้ำเย็นมันก็ละลายแล้ว เราแช่แข็งไว้กินประหยัดไม่ต้องออกบ่อย ค่ะ หั่นนิดเดียวพอเพราะว่ามันเผ็ด พ่อบ้านเตรียมมาทำแคปจ้า นางชอบโยนแคป นางเก่งไง เพราะตัวตัวชอบกลับแคปอะ คือจะมืดแล้วอ่ะ เพิ่งจะเริ่มทำ มันแข็งไปไหม ทาน้ำมันบนกระทะนะคะ แล้วก็ราดแป้งลงไป บางทีถ้าแป้งมันแข็งหรือว่ามันพลิกแล้วแตกเนี่ย เราก็เติมมะพร้าวหรือว่าเติมนม เติมน้ำลงไปก็ได้ ให้มันออกนุ่มๆหน่อย ใส่ไส้นะ อืม ได้สองอันละ นี่แป้งทำแต่เช้านะคะเนี่ย มันเป็นมะตะบะ อันนี้อันสุดท้าย เกลี้ยงเลยจ้ะ บิลลี่ทำพอดีเลย ทั้งไส้ทั้งแป้ง อันนี้สวย วันนี้ได้ห้าหกเจ็ดอันพอดีนะจ๊ะ
Signé une déclaration sur l'honneur, vous allez vous confiner. Merci Antoine Flahault d'avoir été avec nous. Je, je voyais réagir
มีผักชีลาวด้วยวันนี้
Oui, parce que dans les, dans les pays, on, on a parlé beaucoup de la Chine qui avait, bon, qui était très sévère. Bon, c'est, c'est
สวัสดีค่ะ มากิน bánhxèo มื้อดึกนะคะ กว่าจะได้ทำ วิธีการกินของเรานะคะ หั่นแตง ต้องใส่ชามอ่ะ มันถนัด แล้วก็ผักชีลาวนะคะ ไม่ได้ใส่เนี่ยมันหอมนะเนี่ย แต่มันจะแข็งแข็งติดคออยู่อะ ใส่สาระแหน่ ใส่สลัด ใส่องดีฟ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่นี่นะคะ แตงมีแล้วตะกี้ ไปเอาซอสพริก ใส่ซอสพริกนะคะ แฟบปิก้องไหมชลี ต้องขยี้ขยำให้มันเข้ากัน อืม อร่อยมาก อืม สุดยอด
Merveilleux. Tu l'emmènes derrière et tu l'occupes jusqu'à ce qu'on arrive. Ouais, on sera pas long.
อืม
Ouais. Ouais, alors vous deux, vous restez là, je vous ramène ça.
คือใส่ ใส่ผักชีลาวนี่แบบ
Je m'en charge.
อื้อหือเป็นนี่อร่อยมาก ดูลองใส่ดู อืม เหมือนกินขนมจีน สามอย่างนี้ก็มี ทำเสร็จแล้วกินเลยอร่อยเนาะ ไม่ใช่เลยเนาะ ให้ดูใกล้ๆ อืม
Tu sais qui je suis? Quoi? Je te connais pas. Hein? Tu te souviens pas? Ouais. Il y a dix-neuf ans, je t'ai éjecté de ta voiture et j'ai volé le fric de ton patron, tu te rappelles? Tu avais une cagoule. Tchernov a cru que je l'avais volé. Il m'a torturé. T'arrives trop tard. J'ai perdu ce doigt par ta faute. Nicht. Quelqu'un a logé une balle dans la tête de ma fille avec un flingue russe. C'est qui? Hein? Est-ce que c'est Tchernov? Hein? Un mec qui agit seul, c'est qui? Qui a fait ça? Hein? Qui c'est? Non, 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 reste en vie. Reste en vie. Non, ne meurs pas, non, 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 non. Qui a fait ça? Qui c'est? Qui c'est? Qui a fait ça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 ?
เอาอีกไหม เอาอีกดิทีนี้มอตี้มา ถ้าเห็นอยู่มอง โอ้โหร้อนเลยอะเนาะ ตอนเย็นกินเยอะไม่เป็นไรอันนี้ มันมีแต่ผัก
Un café, s'il vous plaît.
เดี๋ยวคนบอก ทำอะไรบ่อยแท้ bánhxèo
Bon, je suis là. Tu veux quoi? Tu peux pas mettre la ville à feu et à sang pour cette bande
วันนี้ไม่ได้ใส่เต้าหู้นะ มีเต้าหู้แต่ว่าไม่ใส่ จะทำเป็นไส้ไก่อย่างเดียว
Tout ça ne ramènera pas ta fille. Je sais très bien ce que tu ressens. Mais si ça continue comme ça, je te promets de trouver le moyen de vous foutre en tôle, toi et tes amis. Merde. Paul. Il y a quelques années, mon fils Robbie
เอาอีกไหมคะ
vélo et une voiture
ไปกินฟุยไป มีองุ่นเนี่ย เนี่ยองุ่น
Je suis allé aux urgences. C'était assez grave.
เราจะกินส้ม
Le gosse
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ